อายุจักปีเจ้านะชาวสามชาวสามปีมีลูกสามคนสามคนผูกกกอะไจักปีนะแปดปีไสเออเดี๋ยวผูร้องลงมาสี่ปีไปสี่บัดผูนั่นปีหนึ่งเดือนอืมยังสะเอาอีกอยู่บนบอพอแล้วเออพอได้สามคนเนี่ยเนาะอย่างเขากับบุกุ้มกินเห็ดนาเห็ดนาเขาเองบ่บ่หน้าของ แบบหน้ามุ้นนะอะไรงี่ยบัวเรมิน้าตัวเองตัวเองบอัได้มิน่าแบบหน้ามุน้นเป็น,เป,นเป็นหน้าของแม่เป็นหน้าของพอ่อของพอ่อแต่ยังเป็น สบายดีเอฟซีเบอร์สุขุสุขคนพบอกกับซาบวาัวมณีกะมาหาทางสาวจอยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลย,ายมาหาทางสาวจอยเพิ่น,นเป็นครั้งแรกเนาะกะพอดีเห็นทาง,น,งน้องพลเพิ่นกะอยู่เพื่นพอดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเลยจิกเข้ามาอู่ลมทักทายสบายดีกับทางน้องเพิ่นก่อนอสบายดีเด้อน้องดบาดมบมาได้ไปทางใดบ่างมันนี่ บ่อได้ไปอยู่เพื่อนอันนี้บ่เพื่อนสารจะอยู่กันเจ็ดคนนี่น้องละเจ็ดคนเจ็ดคนมีมีแพรแอ้นมีนาบาวแล้วก็แม่แล้วก็ลูกแล้วก็ปัวอืมให้เอาให้ปัวเจ้าไปใช่ปัวเขายังออกนะออกนะนอนนะไก่บ่อนาเจะกัไก่เติบอืมเจ้าบ่ได้ไปนอนบ่กับสิประมาณคำคำกับสองคำ นอนอยู่นะลูกเต่าก็ไปลูกเต่ามานอนอยู่นั่นไมลูก <c oughs> ให้นนเพื่อนนอนเพื่อนให้พงหำพุงเฮียนเลยเจ้านี่เข่ามาขูมือบ่เลยให้ยังโมด้เกี่ยวว่าเขา่าเกี่ยวแล้วแต่ว่ายังว่ายังไม่ทันชุดได้หลายบ่แต่เด็ปีก่อได้ประมาณปีนงึงบางทีก็ แล้วแต่แต่ละปีมีกี่ได้แปดเก้าโดนปีก่อนไอ้สิบห้าสี่อ้ามานังที่จะได้จ้ะมานังคนนั่นลูกเจ้าให้กินนมเจ้าป่ะเอ๊กินนมเจ้าป่ะชื่อเอาอืมแบบเป็นเป็นเป็นปองป่ะเป็นปองหนึ่งเทรดเจ้าห้าพัน หำบริษอแบบเป็นขวดเป็นนั่นเนาะมีแต่ชื่อเป็นป่งเลยมาชมชายน้าเมาอยู่กับแม่ตู้ผูน้อง้อ้หนึ่เจ้ากะเอาไปน้ำบ่อยู่น้ำยาอยู่น้ำแม่ตู้วัด่นบริหารยังะเพิ่นบริหารชวนลาย่นสิบริคอยอยู่ลงคอยพราวคอยสิออกไปหาแนวคายไหนกะได้ปะอยู่กับแม่ตู้ถ่ายยังไงไป ขายจี่เราสมาซื้อเทาอเอไหวเห็ดนาอยู่เห็ดนาแต่ว่าบุคคลกินไล่จัดชมนะกัประมาณสิบปลายสิบปลายชอบเลยออืม่าโบได้ใช้คุยอีกอย่างกันนาอลายเอ้าเอ้าคือโบใช่ไหมะบซื้ออะไรคือว่าอะไรเนาะพันกรวดดีกว่าแปดเก้าร้อยอยู่พี่เท่าไรอยู่ว่าจะจบแล้วพัน เมีเ๋ยวไปดิชาอย่าง,าง,าง,างเลยเกิดทำาอาไรอาโอมอ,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 อย่างน้อขึ้นเขาคิดกองไพร <c oughs> ์จูต่อเออจุ่ต่อขี่รถสีเหยียบกองไผ่เลยป้าไผ่น่ะาาาลาๆลวๆเได้เนาะอาจารย์เพิ่นพวกแม่พี่น้องเลยสิขี่รถเขา กองไปหมดไหลเลยเนาะอายุจักปีเจ้าน่ะชาวสามปีมีลูกสามคนสามคนผูกก๊กอะไจักปีน่ะแปดปีไปเออเดี๋ยวผู้รองลงมาสี่ปีไปสี่มัดผูุนั่นปีหนึ่งเดือนอืยังสะเอาอีกอยู่บนพอพอแล้วพอได้สามคนไหนเนาะอยางเข่ากับบกุมกินเห็ดนาเห็ดนาเขาเองบ่ บอแบบหน้าของแบบหน้ามุ่นนะยังไงบอหน้าตัวเองตัวเองบอได้มีหน้าแบบหน้ามุ้นเป็นเป็นหน้าของแม่เป็นหน้าของพ่อของพ่อแต่ยังเป็นของมุ้นอยู่ยอ่าหน้าด้วมเหมือนบอไดอ่าหน้าวมได้จะชอบก็จะว่าเดประมาณสิบปลายชอบสิบปลายชอบแต่วันนี้บอได้แบงห้ไผบอบอไดแต่ถ้าแบงยังบอพอเลยเนาะเดือนให้เข่าเบิ่ะ ประมาณเดือนสองเดือนสามมันมดแล้วอืแต่ยังดีอยู่เนาะพอได้แบบว่าชื่อกแบบเฮาชื่อบลายบันไดคือว่าอืมแบบน่าคนอื่นได้สิแบบเพิ่อมาได้แบบหายเฮาเห็ดบ่เพิ่อมาได้ปลาหายเฮาเห็ดบ่เท่ากัเฮาเห็ดกะมันยากบ่ราะไม่นำรถน้ำอ๊อาเอายังจากไทยกะให้พี่น้องไทยกำบันเพิ่นไทยให้ จ<ร>าน้ำมันใส่จาง<อ>ปนอยู่วะจางอืม,อมแต่เพิ่นมาทายให้เฮาเพิ่นเอาเทายย่าไรอีกนกับางคนก็บสองเสนบางคนก็นแล้วแต่เพิ่นคิดเห็นใจเอสอ,สอสิเพิ่นบอกให้ซื้อน้ำมันใส่ให้ก็ซื้อแต่น้ำมันใส่อแต่แต่ผู้ได้เห็นใจน,นะเน<อ>าะเฮ้ยมึงเล่าเขาบมเดทชัยบอสนะด้วเขาโมเดทชั เทครังเลยบัดได้เข่ามาได้เอาไว้ใช้ใช่ไหกะเอาไว้ยืดเทือนเทือนเฮือนใหญ่อยู่ได้เนาะเหลือนใหญ่เออบัดเวลาผลตกโบสถ์ศาสต์เข่าในบัดบ่เปี้ยบบัดอือบสถ์อะแบบเอาขึ้นชุดเลยเนาะกินข่าวแล้วบ่อดสมมือไงกินแล้วกินได้ยังกิน ได้ปนปลาลุงเห็บเขาปนมาให้กินเจ้าก็กินน้ำเพลนเลยบ่โดยหมัดเมตุเลยใช่เมตุเพลนกับเห็บเพลนแบ่งมาให้ัดตุเจ้าเลยหูน้อยแนวเลยก็กินแบบมีปิ้งปลาแล้วก็ซื้อปิ้งไก่มาให้มาให้กินอย่างก็ได้แหละหูน้อยเนาะโดยอือตอนได้ในไม้แรกๆนี่กินนมเจ้าบ่โดยอือกินเจจเตือนนะ ได้ได้อยู่ประมาณประมาณสีเดือนหรือหาเดืนอนนี <c oughs> ่แหละก็เลยให้พันยากินไปชื่อนมปองให้ก,กับเฮาก็ไปค้าไปขายืงพระเพิ่นตั้งๆหน่อยพอดีไปเห็ดเวียดอูปักซีเอาไปเห็ดเวียกเก็บกาแฟแล้วก็สีปะานำมาดูเลีเ้ยวเกี่ยวขาวส่วงนี้แหละเดือนสอง กำลังสีลงไปนี่บอดะดูว่าไปมาแล้วไปมาแล้วแต่วันนี้แล้วเขาอะไรชีดไปอีกก็คือสิดบอดดายแหละเพราะว่าอีแม่แม่โตเพิ่นกับบอสบายเป็นไรเออจิบเอลจิบยังเห็นยังบ่ได้คือว่าแด้อนางล้างมันกินน้ำกินน้ำใช่เถอะกินใช่นี่น้ำอาบน้ำยังนี่ไปเอาใช่นี่ไปคอตักเอาน้ำเพิ่นเพื่้างกายอืม แต่ใกล้ก hmm. like okay. um, yeah, uh, mm ่อนโดยพื um, so kind of ้นไายด้วยใช่ไหนพายมีวต่อเอาวะไม่ต่อเอาเขาเองเอาเขาเองแบบห้าเอาเขาเองเลยเชียร์เท่าไรเองอยู่วันเจ้าตอนแรกๆเอาเขาตั้งแต่ตอนที่วันมันยังประทันในตั้งแต่พันหนึ่งยังได้สองเซนห่างแบบนึงถือว่าเขาล่นแน่ใช่ไเนาะตั้งแต่แบบเพิ่นเอาเขามาเล็กๆพุทธก็ถือว่า ตอนเอาเขาตะกี้ก็ถือว่าบุแพงบันไดลถ้าเอาเขาตอนนี้แม่เนาะโนกว่าบาทตอนนี้ถือว่าแพงเลยนี่ก็เป็นเป็นดินของเจ้าของแม่เจ้าเองบ้านดินของน้องของพ่ออืมแต่บอบนเจ้าปูเพื่อนนี้ได้ใช่เนาจะเป็นดินของเพื่อนเพื่อนแต่ว่าเพื่อนห้มาอยู่อ้อ แล้ววันนี้เพื่อนไห้มาอยู่ชื่อบอหรือว่าเพื่อนไห้เฮาเลยอให้เอาให้เลยบัตรอันไหอันคายให้ทั้งชาวจ้อยเพื่อนนี้จะเป็นเป็นดินของของเพื่อนบอเพื่อนเพิ่นตัดแบงคายให้เป็นดินรวมกันนี่แหละแต่ว่าเพื่อนขายเพื่อนขายให้เพื่อนขายให้แลวก็ให้เงินที่เพื่อนขายล้วก็เพื่อนสิให้ในตูนี่แต่ว่าเพื่อนจิเก็บไว้เอง มียังกะไปเอาน้ำเพิินเพราะว่ายูน้ำไปตูแล้วเพิินสีบอคอยเก็บเงินเป็นรายเพิ่นก็เลยไวยเลยดีได้จ้ะอยู่ใกล้กันเนาะเอไอนองกันอยู่ใกล้กันกะดีขึ้นกันมันีได้เเกี่ยวกับเกี่ยวเขากะเจ้าบรได้ไปบัดพัวได้จัไปบ่ เพิ่นกับบัตรไปหรออยู่หน้าคือเก่าอะไะเห็ดน,นั่นเห็ดนี่เพราะว่าเพิน่นอยากเข้าไปเห็ดน,น,นั่นเพิ่นก็เห็ดบ,บัตรเพราะว่าเห็ดนักบัตเพิ่นจะเป็นมไคหลงัง<ม>คนบ้านนี่บ่บอหัวจ้ะบ่คนแถวเมืองคงอือเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ไหมอยู่ไทยอยู่ไทยเอ้าเจ้าเคยไปไทยนี่เคยไปอือไปได้จักปีเลยได้สองปี แล้วก็ไปเจอกันอยู่พุ่นแล้วก็กลับมาแล้วก็แบบแต่งงานยังบ่ทันได้แต่งตอนนี้ก็ยังบ่ได้แจ้งบเพราะบ่มีอีหยังเอาบ่มีหยังขอมันไว้ซื่อๆแต่ยังบ่ทัน้ท่10ล้านกับนัว2ตัวคําบานึงแล้วก็ได้ยืนได้หยังอยู่บ่ยังบ่ทันได้ยืมีแต่ยืแต่เงินเฒ่าแก่นั่นแหละเออแต่ว่าเงงคาดองับ่ทัน้มี บมมีอย่างเลยเลยเอาคือมาไวแค่ช่ะออีพอพันป่วยตอนนั้นพอเจ้าพนบอกเออก็เลยพากันมาโดยพากันมามาแตตอนนั้นมีทองมีอย่างแล้วบ่เจ้าตอนนั้นมีแล้วได้สองคนนี่แล้วก็เลยไปเพราะว่าบ่ตอนตอนเจ้าวันกลับมาแรกๆนะก็ถือว่ายังบม่ได้ทองไม่ได้เงิโดยัง พอนีกลับมากละพอดีทองก็อยู่เลยแบบนี้<ล>บบได้ลงไปเลย,เลยคืออยากไปอยู่บ่กคืออยากไปแต่ว่าเป็นห่วงลูกกับเป็นห่วงแม่คือว่าแหละเนาะม,มีใครดูแลแม่อยกแม่เข้ากระเถาแล้วอ,อ่าเจ้าไปน้ำบัดน้ำใบบบตะกี้ <ไป S 2> แบบมีบัดนมีใยตอนเจ้าลงแด็กเยน,นาลงใช้ ลงพังไทยนี่ผัวเจ้าก็มีเดี๋ยวนี้ก็คือว่าอะไรเนาะมีผายอยู่นะแม่ดูันยังน้อยกำลังเฮียนผู้นั้นก็ยังน้อยอยู่ถ้าว่าไปก็แม่ก็ชีอยู่ผู้เดียววันนี้ให้สิหาของอยู่ของกินให้อีกอย่างข่าวน้ำจ้ำปลาก็บ่มีแน่เห็ดหน้าก็บ่กุ้มอยู่กุ่มกินเห็ดหน้าสองคน ดูกับไปลำชอยบ่กะบางทีกะเด็กองนั้นอ่ะบางทีเขาก็ออกไปยู่แต่เขาบ่ค่อยดั้มนะไปออกไปเล่นไปยังเขาก็มาบ้านบ่บัดนั่นได้ใช่ไหนหญ้าเจ้าได้ใช่เพิ่นกะเฮ็ดบ่เพิ่นน่ะเฮ็ดยู่แต่ว่าบ่ได้คอยได้เมื่อเพิ่นกุ้มกินเมื่เพิ่นน่ะเพิ่นกะกุ้งยู่เพิ่ยนาะ บัตเพิ um, ่นเห็ดทั้งนาแซงนาปีเลยคุเออบัดเพิ่นเฮ็ดแต่ได้เทื่อนี้ได้จักร้อยนะกว่าแปดสิบบางทีอืมแต่บัดนี้เพิ่นเฮ็ดบัดเพิ่นกระกุ้อยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นเกี่ยวแล้วเอาเอาเข่าขึ้นเล่าแล้วบัดเฮ็ดอีกบัดเลยอ่าคือบ่ไปขอเฮ็ดอยู่น้ำเพิ่นไก่บ้างบ้านเพิ่นไก่เลยไปหนากมากหนักแบบ ถ้าได้ไปล้วก็กลัวสีไดกลับมามันก็โดนแต่มแม่ทั้งนี้กันขอ,อยากให้ไปบานไดเพราะว่าเราเจ้านนี้ยียาดตีพี่น้องจกคุน้นญยาดตีพี่น้องเจ้าเนอะอันอันจริงนะแม่ตูน,นบ่แม่นแท่แท่เป็นแบบแม่เลี้ยงแล้วเอาคอยมาเลี้ยงตั้งแต่คอยอยังนม่น้อยอถ้าเป็นทางแม่เขาเองเขาซีมีพี่น้อง สามคนสีทางคอยใีแม่เจ้าเองก็อยู่ใช่ใะบ้านบ้านเดียวกันนี่บ่แม่เขาเองบ้านเดียวกันแต่ว่าเพื่อนเอาปัวอยู่บ้านดงมักไพ่เพื่อนแต่ยุ่งเพื่อนก็มาอยู่นี่คือกันแต่ว่าเพื่อนอยู่เพื่อนจะอยู่นาเพื่อนอยู่โคกเพื่อนเพื่อนชิวะไทั้บ้านเพื่อนก็มาดินนําเฮาไปไปมามาอยู่บ่ไสก็โดนโดนเพ่นชิมาทีนึ่งให้บัตเมตุนี้แบบดูแ่แท้เพื่อนบมมีบอมีคนเดียวกาเอาคนบ้านนะไคอยโคก ไปอยู่ลำเมียอยู่นำพัวอยู่ลำพัวโดยแบบนี้เจ้าเดียงเพิน่นโดยเมื่อกี้เพิ่นเดียงเข้าวันแบบนี้เข้าเดียงเพิ่นเนาะโดยอ่าเพิ่นหกักแพงเขาเลยเนาะโดมเจ้ากะเดียงเพิ่นกะโดยควมหักควมแพงแหละเนาะโดยอ่าเจ้าก็ไปกินอีบอนอแม่แพ้้เจ้าขับไปอยู่แต่รถดนจีบไปเถื่ออืมสบายเลยเนาะเพินนะ่นอะไรนั้น แลก็นี่แหละเลีเ้ยงเพิ่นนี่แหละเบิ่งเพิ่นนี่แหละนอนหน้าประจําสิเห็นไหมนอนช่วงที่ว่าเกี่ยวขา้าวเกี่ยวน้ำน,นี่แหละแต่ก็มาพี่มานอนเฮือนเก่ันข้าวปันน้ำแล้วก็มานอนเฮื่อนเพราะว่าถ้าอยากนอนหน้าประจําก็ยากอีกมันมีไผล็ต่างนานต่างในเห็นไหมเป็น เลยช่วงนี้ใครเยอะใครเยอะวันนี้น้ำฉ่างไก่เนาะเออน้ำฉ่างไก่ของสาวจอยเพื่อนไก่กันอีกอย่างก็ญาติพี่น้องเนาะคือสีเอาน้ำกันได้อยู่หรอกถ้าคนอื่นเนี่ยใช่ไปพุณว่าในบ้านถูกบ่ไก่เน้น้ำกินมาจากน้ำไส บอไดมีของหลอกของน้าบอสักเพือนจ้กบอไดมีในบาทบอคอยจะดึมีแต่ไปเข่าของน้ารวมเลยแต่ว่าอยู่ในหงเพี่นกะเห็ดยังบ่ทันแล้วไก่บอหุเพื่อนนั่นเฮื่อนไพสฉลังไะเพื่อนลังนี้บอเมนเพือนของนาบ้า ดินเดียวกันได้เนาะดินก็ยังกลวงอยู่นี่เออถาวรลูกอันพี่น้องเพิน่นไลยถาวามากันเบิดกัสีแดงกันคลนลเล็ดๆหน้อยอันดินนี่ได้ดวยอ้าเพิ่นไปชายเบิดนะเพิน่นเพิ่นเอาพัวอยู่บ้านกุ้งตาบ้านนาเดือแบบน,นี้เนาะเ<อ>พิน่นถาวรมามีแต่แบบไปอยู่นำ้นำนนลูกน้ำพัวเบิดเลยอืมนะคะเพิ่นกลับคืนมา้านจะเองกัน ตคนแบบไดดินได้ดอนเพิ่นก็แจ้งให้แว่งให้ผู้อะไเด็กพู้อะน้อยเลยอ่าพอได้อยู่น่ะเนาะไม่ไพศาลนะไม่ของเพื่อนเจ้าจอยเพื่อนก็คืออะไรนะฮะมาคือเพราะว่ายันคนรักคนอะไยังมันคนรักเอป็นผักมาผักไว้นี่เลยเลยเอาเอามาเห็ดยังไงมาโตนี่เเนาอมาโตเห็ดตุกให้เพื้นนอน่นี คน,นเดินใหญ่มาไหนเนาะเตียงกับมาปะทีเลยมีคนรักคนหยั่งบ่ซะเบ้าบ่ไหนได้เนาะกลางกลางคืนนะบ่มีไผ่ครับใครคือสีแดงอะไรมือนีิหลายคู่หลายคนเน๊ยมาเฉยๆกันตื่นเช้ากับมาตอร์นแดงก็ออกออกไปนอนน้ำผัวตอนเช้ามาก็ชีมาช่วยเวรก เราจ่ายนำ้ำมาต่เห็ดของตัวเองน้ำเจ้าเห็ดยังไ่นะกระทางอันนี้แหละสีปลูกพักเออปลูกพักแต่เจ้ามันปลูกอยู่เนาะได้เอานา้ำมันใช้มาหดนะคือว่านา้ำใส่น้ำติ่งเนี้อยู่นาง,งนนเยอะคือว่าไปตักมาใส่มาอย่างเดี๋คือว่าไปขอน้ำกับเจ้าว่ะน้ำใส่น้ำน้งกับสีขอน้ำเพิ่นแต่ว่าน้ำมาหดพักวันนั้นก็บไปตักเอ,อาในน้องในนงอาบได้บ่ ได้อยู่แต่กระสายอยู่ดอืยหุ่ยพอได้ก <anak S 1> ินเนาะดีกวัวชื่อดีดีแล้วใะเนาะดีอกดีใจน้ำโอ้ได้เสืองงามนี่เอามาแต่ใช่ไหมเพิ่นทางเรียองการเพิ่นฝากน้ำเบาแสงมาให้น้ำไผ่น้ำเบาแสงเบาเชียงด้วยเป็นไงใจดี เามาให้เจ้าเลยกับชาวจอยเพลินเออชาวจอยกันได้ได้ได้ชากันบ่ถ้หูเลือกเอาไปเลือกมันแต่ว่าได้แบงว่าว่าได้คนจากโตจากโตเออแต่ว่าเพลินเอามากให้เลือกเอาเองให้เลือกเอาเองอยากได้หน่อยอยากได้หลายก็เลือกเอาบะหมักบะชัยแบบไรแบบไรก็เลือกเอาอ๋อพอดีเลยเนาะเลยพอดีเลยเออตะเกาเลยใช่เชื่อชส มีพอมีอยู่มีอยู่แต่เวลาใกะ้มีนิดเดียหน่อยเออคือว่าละชื่อของสะแพงเนาะเชือผ้าเดี๋ยวนี้โอ้ยอ่าเชนปลายชงเชนแมนขนาดเกือบใส่ยังลุงเห็บ่นซื้อมาให้อืมเอ้าแต่กี้เจ้าบนนี้มีใส่วะจ้ะโดยกะมันขาดเออแต่มันขาดไปตลาดวันนั้นลุงเห็บ่นซื้อมาให้อ่าอันอยู่พี่ไปตลาดแต่ดีไปทางไหนจ้ะ ไปทางหงเห็นไปทางหนองเห็นขี่ยังไปนะเมื่อนั้นไปนำลงเห็บเพิ่นเพิ่นชวนไปเออบ่จำเกินแบบเข้าไปแตะเกาอันนี้ได้ใช่ย่างไปรถทองแถวอยู่ทางย่างไปทางพุ๊ป้าอันในเมื่อวานเท่านี้ได้จะบ่มีบ่รถสองแถวรถไทยเข้าเจ้าไปนะบ่มีจ้างอาไดออกไปปากทางก็ไปหอดปกทางไปหอดตรงเห็นกั ชาวพันขขาไปขมาบ่โดยโดยนมยังมีเห่าเฉบ่น่ะติดน้ำมูอยู่หงเฮียนโดยโดยจังไดก็เป็นกำลังใจให้เลยเอจังไดก็สู้ๆเนาะ เพื่อนกับฝนตกมากระสาดเขาเปียกเบิดนี่มีแต่แบบชื้อผ้าหม่มากแบบโตขึ้นให้มันคุ้งมันยังได้จ้ะเนาะเออยังขื้นช่องทางมันไหนกันช่องทางเลย<ด>เออ,อยู่ทางพุนก็มีทางพีก็มีตะกี้นั้นไบ,<ด>บ,บ้มีทางขึ้นบอลนี่นะตะกี้กับันไดทางนี้ก็จะเป็นบันไดทางนั้นแต่ว่ามันบันไดมันต่ำ ก็จะใส่บนหันมันใส่บุคอยได้ก็เลยอ้ามาใส่ทางนี้เออโดยโดยอ่ะจังไั้นจะชูๆต่อไปเลยใช่เด้อเป็นกำลังใจให้โดยอาเรายการ์กอนอาสบายดีเนาะเป็นกำลังใจให้ชูๆต่อไปเพิ่นกะมานี่แหละมาซ่วยทั้งสาวจอยเพิ่นเฮ็ดเย็ดเห็ดงานเพิ่นกะสิได้ ดึงชวนออกแล้วก็สิคุดอ้อมแอมไม่เกิดสิปลูกพักบุกหนะนีแต่เฮือนชานของเพลินกันกะเห็นห้เห็นหนาก็บุกกุมกินปันไดพ่อแม่พี่น้องเลยกะมีแต่หาเงินชื่อเอาหรือว่าหาโนมะหาโนมัยแหลกเปลี่ยนเอาเพคนว่าอ่ะจังไรก็เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องเพลินชูๆต่อไป คลิปนี้สาบัวกะสิเอาไว้ซำนี้ก่อนก็ฝากติดตามไเด้อกดไลค์กดแชร์ขอให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาบัวกสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี